มันก็ย้อนไปถึงประเด็นเรื่องท่อทิพย์เมื่อวันก่อน แล้วปรากฏว่าเขตพญาไทลงไปในพื้นที่ และเอาอะไรเนี่ยเหล็กแยงดูเลย บอกมันไม่ได้เป็นท่อทิพย์มันมีรู
ค่ะ
แยงให้ดูก็ได้ ก็เลยต้องถามว่าเอ๊ะ พนักงานกวาดถนนวันก่อนบอกกับผู้ว่าบอกมันเป็นท่อทิพย์ทำถนนแล้วไม่เจาะท่อคืน คุณชัชชาติบอก ผมได้ยินข่าวว่าบางคนจะไปเอาผิดกับพนักงานกวาดถนน เอาผิดไม่ได้นะ เขาทำความดี สั่งผอ.ทุกเขตห้ามลงโทษพนักงานกวาดที่มาแจ้งข้อมูลปัญหาในพื้นที่
ค่ะ
ต้องให้รางวัลเขาด้วยซ้ำไปเพราะเขาเป็นหูเป็นตา
จริงแล้วมีท่อผมอาจจะพูดผิดนะมีท่อแต่ว่าท่อมันตันก็ต้องฝากไว้นะว่าที่ พี่น้องเพื่อนผมที่มาที่ทำงานกวาดแล้วมาแจ้งเหตุเงี้ยถือว่าเขาทำความดีนะ คืออย่าให้ท่านผอเขต ถ้ามีคนมาบอกเรื่องนี้อย่าไปเอาผิดกับเขานะ ผมได้ยินข่าวว่ามีเหมือนกับบางคนมันจะไปเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่มาแจ้งเหตุกับผมอ่ะไม่ได้นะเพราะว่าถือว่าเขาทำความดีเขาเอาข้อเท็จจริงความเดือดร้อนชาวบ้านมาบอกแล้วผมไม่ได้ไปเอาผิดคนอื่นเลยก็เราแค่ว่าเราอาจจะดูแลไม่ดีพอก็ให้ทำงานเอาทรัพยากรลงไปช่วยพนักงานกวาดพนักงานรักษาทั้งหมดมีเป็นหมื่นคนน่ะจะเป็นคนที่ช่วยดูแลปัญหาของเราก็เจอเพราะเขาจะกวาดถนนทุกเส้นนะถนนเขามีหมื่นคนก็กวาดเป็นหมื่นกิโลอ่ะนั้นจุดไหนที่มีน้ำท่วมน้ำขังบอกมาเราได้ช่วยแก้ปัญหาให้ก็ต้องขอบคุณเลยฮะแล้วให้เขาช่วยดูแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องท่อระบายน้ำความปลอดภัยทางม้าลายไฟส่องสว่าง ก็ต้องบอกว่าพวกพี่น้องที่ทำที่กวาดเนี่ยเขาช่วยเราในการหาอย่าไปเอาผิดกับเขานะผมว่ามีคนกังวลมาว่าเดี๋ยว คนที่มาบอกเราจะโดนเล่นงาน หาว่าเอาความผิดไปบอกอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวนะคือเขาทำความดีจริงแล้วถ้าเป็นผมนะต้องชมเชยก็ด้วย ต้องให้รางวัลเขาด้วยเพราะว่าเขาถือว่าเขาเอาข้อมูลมาบอกเราโดยสุจริตใจอ่ะ